ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้ทำ random ในหัวข้อ ในวันที่ผิดหวังมีของขวัญที่ซ่อนอยู่ เนื้อหา random วันนี้นะคะ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวนะคะมามากมาย คุณได้เรียนรู้เรื่องราวบางอย่าง ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความอึดอัดท้อแท้สิ้นหวัง แต่คุณยังไม่เคยหมดหวังนะคะ เพราะว่าคุณมีครอบครัว มีคนที่รักคุณและคนที่คุณรักรอคอยอยู่ บางครั้งมันเหมือนคุณผ่านประสบการณ์ยากๆเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิต เรื่องของการเงินสถานะขาดสภาพคล่อง หรือว่าเรื่องของความปรารถนาทางเพศนะคะ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับด้านดำๆมืดๆเทาๆก็ได้นะ มันมีหลายอย่างในชีวิตนะคะที่คุณผ่านประสบพบเจอแล้วก็ได้เรียนรู้มัน สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันบ่มเพาะให้คุณกลายเป็นเหมือน Emperor เป็นคนที่เข้มแข็งฉลาด กล้าหาญ มั่นคง มั่นใจในตัวเอง และบางครั้งมันก็ทำให้คุณมีอีโก้มากในเส้นทางของชีวิตเหมือนกัน และบางครั้งมันก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความขัดแย้ง ความย้อนแย้ง หรือทำให้คุณเสียใจกับอะไรบางอย่าง ที่คุณตัดสินใจทำมันไปนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนรัก มีคนเข้าหาเยอะ เนื้อหอมนะคะ เนื้อหอมทั้งเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย เรียกว่าเป็นคนที่มีเซ็กแอพเพลสูงมากนะ ไปที่ไหนก็มีคนหลง คนให้ความสนใจนะคะ แล้วคุณมักจะเป็นคนที่ได้เลือก หรือว่า มีช้อยเข้ามาในชีวิตให้เลือกบ่อยๆนะคะ มันค่อนข้างเน้นเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องทางเพศมากๆเลยนะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ one night stand ได้นะคะ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงทุกคนนะ เราพูดถึงพลังงานที่มันเข้ามาในบางคนนะคะ เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ เหมือนมันเป็น ประสบการณ์ชีวิตที่คุณได้เก็บแต้ม เก็บเลเวล เก็บประสบการณ์มากกว่าคนอื่น แล้วมันมีโอกาสเข้ามาให้คุณเลือกเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ทางเลือก ตัวเลือก และหลายครั้งอะค่ะ บางครั้งคุณเลือกเรื่องของความดึงดูดทางเพศ หรือว่าความเข้ากันได้ ในเรื่องของปัจจัยทางร่างกายมากกว่า หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ แล้วมันก็สร้างความขัดแย้งย้อนแย้งได้บางครั้ง เมื่อคุณรู้สึกกับใครมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณไม่ได้สนองกันในเรื่องนั้นน่ะ มันก็มีจุดที่เหมือนกับ คุณอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ แต่การตัดสินใจที่ผ่านมา คุณกลับรู้สึกว่าเลือกเรื่องของ ร่างกายก็แล้ว หน้าตาก็แล้ว ฐานะก็แล้วนะคะ แต่มันก็ยังไม่ใช่คนที่ support ด้านจิตใจให้กับคุณจริงๆสักคน จนช่วงเวลานี้ค่ะ เหมือนคุณ บ่มเพาะประสบการณ์พวกนั้นมาจนรู้สึกว่า มันควรจะพอได้แล้วหรือเปล่านะ ถึงแม้จะมีคนเข้ามามากมายนะคะ แต่คุณกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ความสุขกับชีวิตจริงๆอะ มันเป็นสิ่งที่ สนองเรื่องของความอยากความต้องการตัณหาได้ แต่มันกลับ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยิ่งขาดหายอะไรบางอย่างจากจิตใจไปทุกที พลังงานในที่นี้นะคะ อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องเพศกับเรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าเดวิลอะค่ะ มันอาจจะหมายถึง เรื่องของประสบการณ์ในชีวิต การแสวงหาการเงินความสำเร็จ ความต้องการทางโลกนะคะ สิ่งนี้ก็ได้ด้วย เพราะมันเป็นพลังงานรวมนะคะ <laughs> ย้ำว่าพลังงานรวม หลายคนเข้ามาอาจจะแบบ เอ้ย ไม่ได้มีเรื่องนี้นะคะ แต่อาจจะเหมือนคุณพยายามแสวงหาความสำเร็จทางการเงินนะคะ การแสวงหาเส้นทางในชีวิต การแสวงหาโชควาสนา หรือว่าความเจริญรุ่งเรืองในอำนาจบารมี แต่พอถึงจุดนี้แล้วอ่ะ คุณกลับรู้สึกว่ามันขัดแย้งกับ ตัวตนภายใน เสียงข้างในของตัวคุณเองกำลังย้ำเตือนว่า มันไม่ได้สนองตอบอะค่ะ ในความเป็นจิตวิญญาณภายในจริงๆ แล้วคุณรู้สึกว่ามันมี ความเสียดายนะ คุณรู้สึกว่าเวลาในชีวิตที่คุณพยายามดิ้นรนไปกับอีโก้ ไปกับ อำนาจบารมี ความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวย หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณเคยคิดว่า มันจะเป็นระยะยาวได้ แต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจหวังอะค่ะ มันเหมือนคุณมักจะเลือกสิ่งที่ผิดพลาด หรือเลือกผิดอยู่เสมอเลย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจอะค่ะ ที่คุณรู้สึกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ถ้าไม่เลือกแบบนี้ มันอาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ได้ แต่ว่าในช่วงเวลานั้นนะคะ มันอาจจะตอบอย่างนั้นไม่ได้จริงๆก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนกับไพ่4ถ้วย7ถ้วยเนี่ย มันเป็นลักษณะของอารมณ์ แล้วก็ ความเยอะอะค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสเลือกอะ มันไม่ได้เลือกแค่2อย่างหรอก มันมักจะมาเยอะๆ แล้วก็มักจะมีเรื่องของอารมณ์ อีโก้ ความ ใช้อารมณ์ในการตัดสินด้วย มันเลยทำให้ถึงจะย้อนเวลากลับไปบางครั้ง ความสามารถในการตัดสินใจตรงนั้นนะคะ มันยังไม่สงบไม่นิ่ง หรือไม่มากพอที่จะทำให้คุณเลือกสิ่งที่ถูก เพราะงั้น เหมือนหน้าไพ่เขาเตือนว่ามันไม่เป็นไรหรอกนะที่คุณเคยเลือกผิดมาก่อน หลายๆอย่าง มันจำเป็นต้องเรียนผิดก่อน ค่อยเรียนแก้นะคะ เพราะคุณจะไม่เข้าใจว่าผิดคืออะไร เขาเรียกผิดเป็นครูเนาะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า พอลองอย่างนี้แล้วอ่ะ มันจะได้ผลลัพธ์เท่ากับแบบนี้นะ ถ้าวันนั้นคุณไม่ได้เลือกอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ต่างกันกับวันนี้เลยก็ได้ด้วยซ้ำ เพราะงั้น อย่าเสียใจกับอดีตนะคะ แต่ให้มองมันเป็นค่าประสบการณ์ ช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิต คุณอาจจะแสวงหาความสำเร็จ คุณอาจจะเลือกเดินจากความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือแม้กระทั่งครอบครัวของคุณ คนที่เป็นเหมือนครอบครัวนะคะ คนที่เป็นคุณแม่ของลูก คนที่เป็นคนดีๆคนหนึ่งอะ เหมือนคุณ ปล่อยออกมานะคะ ปล่อยเขาออกมาจากความสัมพันธ์ในอดีต เอ้ย เลือกคนอื่นแทนเขา หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถกลับไปในจุดนั้นได้อีกแล้วอะ คุณอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังนะคะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกว่ามันจากกันไปแล้ว แล้วมันห่างหายกันไป แม้ว่าจะมีความรู้สึกว่าคุณรอคอยเขาคนนั้นมานานนะคะ ในพลังงานที่นี้ค่ะ ถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่ ครอบครัวเก่าของคุณ ภรรยาเก่าของคุณนะคะ ก็จะเป็นคนในอดีตชาติที่เหมือน รับรู้ได้ว่ารอคอยกันมา แต่พอเจอกันแล้วอ่ะ มันกลับมีเรื่องราวบางอย่าง ทำให้คุณไปเลือกอย่างอื่น หรือทำให้คุณเลือกที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ หรือเป็นเขาก็ได้นะ ที่เลือกจากคุณไปแล้วในเวลานี้อะค่ะ เพราะมันมีความรู้สึกคุณกัดกลุ้มใจ แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ บางคนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยากเดินทางไปหา แต่ก็ยังติดภาระหรือว่าไม่สามารถไปได้ หรือบางครั้งคุณอาจจะแต่งงานใหม่ มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว มันทำให้จุดเนี้ย มันไม่สามารถจะกลับไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์เก่าๆ หรือกลับไปแก้ไขอดีตนะคะ คุณยังคงกล่าวโทษตัวเอง แล้วก็รู้สึกผิดหวังกับช่วงเวลาที่ผ่านมา มันมีหลายเรื่องนะคะที่ เราอาจจะไม่รู้หรอกในเวลานั้นน่ะว่าใครคือคนที่ใช่ เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าในเวลานั้นน่ะ มันอาจจะมีช้อยที่ดีกว่าการตัดสินใจในวันนั้นของเราก็ได้ เพราะงั้นอดีตนะคะ มันวัดไม่ได้หรอกว่าเราจะต้องเลือกอะไรหรือทำอะไร แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ เมื่อมันผ่านมาแล้วเนาะ หลายๆอย่างในชีวิตนะคะ มันได้สอนคุณให้คุณได้เข้าใจบางสิ่งบางอย่าง เข้าใจว่าเซ็กหรือว่าความต้องการทางกาย หรือแม้กระทั่งอำนาจบารมีสิ่งที่อัตตาตัวตนหล่อหลอมให้คุณวิ่งหานั้น สุดท้ายแล้วบางครั้งมันก็ไม่ใช่อย่างที่คุณเข้าใจ และเมื่อคุณเข้าใจโจทย์นั้นได้อะค่ะ คุณจึงจะสามารถ รับรู้ได้จริงๆว่าความรักมันคืออะไร หรือรับรู้ได้จริงๆว่าคนที่ดีกับคุณจริงๆอะคือใคร สิ่งนี้ถ้าไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วอะค่ะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนอยู่ด้วยกันไปก็ยังไม่มีความสุข เพราะว่าคุณยังไม่ได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่อัตตาเรียกร้องจากข้างในเนี่ย รสชาติมันเป็นยังไง เพราะงั้นพลังงานไพ่นะคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Higher self ตัวตนที่เหนือกว่า หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาต้องการให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และมันไม่ได้ผิดพลาดอย่างที่คุณเข้าใจนะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในชีวิตนะคะ แล้วมันจะต้องผ่านจุดนี้ คุณจึงจะเติบโตได้ จึงจะเข้าใจได้ จึงจะเรียนรู้ที่จะเลือกใหม่ในอนาคตได้ แล้วก็ หลายคนนะคะ มันเหมือนกับมีอะไรมาบังตาในช่วงเวลานั้นจริงๆนะ คือคุณอาจจะอยากเลือกอีกคนที่เป็นครอบครัวของคุณจริงๆ แต่ว่าในวันนั้นน่ะ มันเหมือนทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนๆ หรือสังคมหรือแม้กระทั่ง ปัญหาในชีวิตของคุณเองอะ มันไม่ได้เอื้อให้คุณ เข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ มันยังไม่ถึงเวลาที่จะไปอยู่กับเขาคนนั้น หรือมันไม่ถึงเวลาที่คุณจะ กลับไป เพราะมันจะต้องเคลียร์ ความรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับความต้องการการแสวงหาอัตตาตัวตนที่คุณมีอยู่ข้างใน คุณจึงจะ สามารถประคับประคองความรักกับคนคนนั้นได้นะคะ หรือว่าสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตที่จะมาถึงเนี่ย ซึ่งยังไม่ได้บอกนะคะว่ามันเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ เพราะว่าในพลังงานหน้าไพ่นี้เขาพูดแค่จุดที่เหมือนคุณเสียใจกับอดีต แต่ว่าทั้งหมดนั้นมันบ่มเพาะให้คุณเป็นคนที่เข้าใจชีวิตในปัจจุบันมากขึ้น เพราะงั้นอดีตที่พลาดไปอะค่ะ มันเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญมากๆ ในการที่คุณจะเป็นคนที่รักใครสักคนได้จากหัวใจจริงๆ เป็นคนที่เข้าใจว่า สิ่งที่คุณเคยแสวงหาตัวตนของคุณ อำนาจของคุณ ความปรารถนาทางร่างกายหรืออะไรต่างๆนั้น มันถูกกระเทาะเปลือกออกไปอะ มันถูก ทำให้เข้าใจแล้วว่า ถึงจะวิ่งหาของพวกนั้นไปอะ มันก็ไม่ได้สร้างความสงบให้กับจิตใจ หรือไม่ได้สามารถทำให้คุณสามารถปล่อยวางและมีความ สำเร็จทางจิตวิญญาณหรือความสุขที่แท้จริงได้เลย ทั้งหมดนั้นคือการเรียนรู้นะคะ และมันเป็นโจทย์ที่คุณต้องเข้าใจจุดนี้ก่อน ไม่งั้นความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะยังอยู่ในจุดที่ ไม่มีความสุข ยังอยากแสวงหาต่อไป ถึงจะได้คนคนนั้นมาในช่วงเวลานี้ หรือถึงคุณจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเก่าของคุณในเวลานี้ มันก็ยังไม่อิ่มสำหรับคุณนะคะ คุณจึงต้องเรียนรู้ประสบการณ์นี้ในช่วงเวลานี้ก่อน แล้วก็มันมีของขวัญที่ซ่อนอยู่ใน ประสบการณ์เหล่านี้นะคะ เหมือนเขา ต้องการให้คุณได้เข้าใจว่า ความสุขของคุณอยู่ที่ไหน ความสุขของคุณที่คุณเคยคิดนะคะว่า มันอาจจะอยู่ที่การเงินไหม บางครั้งเหมือนคุณสูญเสียสิ่งนั้นไปเลยอะเพราะเขาต้องการจะบอกให้รู้ว่า มันก็ไม่ใช่นะ ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่การเงินอย่างที่คุณเข้าใจนะ หรือบางครั้งคุณเสพติดความสัมพันธ์ทางกายนะคะ หรือว่าความรู้สึกที่เหมือน มันมีใครที่แบบ perfect กับรูปร่างหุ่น หรือว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะใช่สำหรับทางโลกที่เขาบอกว่า ต้องประมาณนี้นะ ถึงจะเรียกว่าแบบแฟนที่ perfect หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารูปร่างของคุณก็ได้นะคะ ที่เหมือนต้องแบบสวยหล่อ perfect ตลอดเวลา มันก็เหมือนมีบางอย่างเข้ามาค่ะ ที่ ทำให้คุณเห็นว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันก็เป็นของชั่วคราวนะ มันไม่ใช่ของที่จะยั่งยืนถาวร แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณค้นพบความสุขที่แท้จริงนะ หรือแม้แต่นะคะ อำนาจวาสนาบารมี บางครั้งคุณเคยคิดว่าคุณจะไปยืนอยู่ในจุดที่สูงที่สุดให้ได้ แต่เมื่อไปอยู่จุดนั้น คุณกลับรู้สึกว่ามันว่างเปล่า มันเหวว้ายังไงก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกเหมือนติดดอยห้อยอยู่บนนั้น แล้วมันไม่ได้อะไรเลย มันก็เหมือนเป็นการเตือนอีกครั้งอะค่ะว่า นั่นก็ไม่ใช่ความสุขของคุณนะ แล้วคุณก็เหมือนมานั่งสับสนว่าแล้วความสุขมันคืออะไรวะ <laughs> ความสุขของฉันคืออะไร ทำไมชีวิตที่ผ่านมาถึงเป็นอย่างนี้กันนะ ทำไมไม่ว่าจะแสวงหาสิ่งไหนที่โลกนี้บอกว่าดีอะมันก็ได้แค่ชั่วคราวอะพอได้รับแล้วมันก็รู้สึก ก็งั้นๆ คุณอาจจะมีความสุขในระดับหนึ่ง แต่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มันไม่เที่ยงแท้ไม่ถาวร สิ่งนี้คือสิ่งที่ Higher Self หรือว่าจิตวิญญาณพยายามเตือนนะคะ เพื่อให้คุณรับรู้ว่า ความสุขนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ข้างนอก ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คนอื่น ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ การสร้างภาพลักษณ์แต่อย่างใด มันอยู่ที่ภายในตัวคุณเองนะคะ เนี่ยมันมีไพ่ Spirit Animal เรื่องของช้างนะคะ ช้างที่ ยิ่งใหญ่ เข้มแข็ง มั่นคง มันไม่มีอะไรที่จะระคายผิวคุณได้เลย ถ้าคุณมั่นคงมาจากภายใน ดังนั้นการหลอกลวง การโกหก หรือการแสวงหาสิ่งที่เป็นเปลือกนอกที่ผ่านมาเนี่ย เขาแค่ต้องการจะสอนคุณให้เห็นว่า หลายๆอย่างนั้น ถ้าเราไม่ได้เข้าไปสัมผัสมัน เราก็อาจจะเข้าใจมันแค่ผิวเผิน เหมือนธรรมะค่ะ ถ้าเราเรียนธรรมะ แต่เราไม่ได้เจอกับประสบการณ์ในชีวิต เราก็อาจจะเข้าใจแค่ว่าการวางใจ การให้อภัย การมีเมตตา มันคือสิ่งที่ดีนะ แต่เมื่อเจอแจ็คพอตเข้าไปกับชีวิตจริงๆ นั่นแหละคือจุดวัดว่า คุณเรียนด้วยปัญญาจากภายใน หรือคุณเรียนแค่สมอง มันจะใช้ได้จริงหรือไม่อะค่ะ มันต้องใช้จากประสบการณ์ตรง แล้วคุณจึงจะสามารถ ใช้สัญชาตญาณนะคะภายใน หรือว่าเสียงเรียกภายในในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ถ้าหากคุณยังอยู่ใน ความจำได้หมายรู้ของความคิด มันก็เป็นไปได้ที่คุณจะหลงทางบ่อยครั้งนะคะ เพราะงั้นหลายๆอย่างอะค่ะ เหมือนเราต้องฝึกที่จะระแวดระวังอัตตาภายในตัวเรา ว่าเขาจะหลอกเราเมื่อไหร่ ว่าเขาจะบอกว่าสิ่งนั้นดี หรือสิ่งที่คนอื่นบอกอะมันดี แต่ว่าถ้าหากเราฝึกเฝ้าดูเสียงภายในนะคะ เราก็จะรู้ว่าบางครั้งอะสิ่งที่โลกบอกว่าดีอะมันก็ไม่ใช่สำหรับเราเสมอไปนะ บางครั้งสิ่งที่คนอื่นเขาชื่นชมอะหรือเขาบอกว่าเออเนี่ยมันดีกับแกนะ คือเพื่อนอาจจะอวยใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยนี่มันดีแล้วอะจะไปทิ้งทางนี้เพื่อไปทางนู้นทำไมหรือว่าแกควรจะทิ้งจากตรงนั้นมาตรงนี้ได้แล้วนะ แต่บางครั้งใจข้างในเราอาจจะมีแบบเฮ้ยนี่ไม่ใช่เวของเราอะเฮ้ยนี่ฉันไม่ได้ชอบแบบนั้นหรือไม่ก็ฉันรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะสบายใจกว่านะ แต่หลายครั้งเราก็เลือกเชื่อโลกรอบตัวนะคะ เพราะว่ามันง่ายกว่าที่เราจะฟังคนอื่น มันง่ายกว่าที่เราจะเอาสิ่งที่คนอื่นเขาบอกว่าดีอะ มา สร้างชีวิตของเรา เพราะเราจะไม่รู้สึกลังเลสงสัย เพราะว่าโลกรอบตัวเนี่ยพาเราไปในจุดนั้นอยู่แล้ว แต่เวลาที่เสียงข้างในพยายามเตือนนะคะ แล้วมันทำให้เราสับสน อันเนี้ยสำคัญมากๆ เพราะว่าทุกครั้งในการโคชชิ่งนะคะ เราจะให้ทุกคนสืบค้นว่าข้างในต้องการอะไร เพราะมันจะช่วยให้คุณสามารถรู้ได้ว่าชีวิตของคุณเหมาะกับสิ่งไหน โลกนี้ไม่ได้สามารถใช้แพทเทิร์นเดียวกันได้ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นทุกๆครั้งอะค่ะ เวลาที่เราฝึกเข้ามาสำรวจใจข้างในตัวเราเองอะ เราก็จะรับรู้ได้ว่ามันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราต้องไปเรียนรู้จุดนั้นก่อน หรืออาจจะมีอะไรที่เรารู้สึกได้ว่า สิ่งที่คนอื่นเขาชอบอะ เราอาจจะไม่ได้มีแนวนั้นอยู่ในรสนิยมของเราก็ได้นะ เพราะงั้นโลกนี้จึงมีข้าวของเครื่องใช้ที่หลากหลายอะค่ะ ให้เราได้เลือกรสนิยมหรือว่าได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นจากการเลือกใช้ แล้วก็ชีวิตก็เหมือนกันนะคะ การที่เราเลือกผิดเลือกถูกเนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ถ้าจุดนั้นไม่ใช่อะ แล้วอันไหนมันใช่ล่ะ ก็ลองฝึกฝนเฝ้าดูไปเรื่อยๆอะค่ะ เราก็จะรู้ว่า เสียงข้างในกับเสียงข้างนอกเนี่ย มันแยกจากกันยังไง แล้วก็ถ้าใครอยากฝึกเป็นนักสังเกตการเสียงภายในนะคะ เรามีคอร์สเรียนแนะนำค่ะ ขายของอีกแล้ว <laughs> มีคอร์ส 999 นะคะ ฟังเสียงภายในเนาะ มันจะมีคลิป แนะนำนะคะ อยู่ข้างล่างนะ ใครที่แบบอยากฟังหรือว่าอยาก สนใจคอร์สก็สามารถลงไปฟังก่อนได้ แล้วก็มาสมัครเรียนกันได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟังเสียงภายใน การแยกเสียงอัตตา การฟัง Higher Self ในตัวคุณ ซึ่งมันจะทำให้คุณหายสับสน หายสงสัย และเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาต่อกันสำหรับ Random คือของขวัญในที่นี้อะค่ะ ที่เราพูดชื่อคลิปไปนะ มันคือการฝึกฟัง เสียงตัวเอง และเข้าใจ เส้นทางชีวิตที่ผ่านมาของคุณเอง คุณต้องเจอประสบการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เพื่อตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ เมื่อคุณเติบโต คนรอบตัวคุณจะเติบโตด้วย นกแฮมมิงเบิร์ดนะคะ บอกว่า ความสุข คือปาฏิหาริย์และเวทมนต์ที่คุณมี คุณสามารถขจัดความเศร้าของตัวคุณเองได้ คุณจะดึงดูดพลังงานบวก แล้วคนที่ต้องการปรารถนาวิถีเดียวกันกับคุณที่จะเยียวยาตัวเองอะค่ะ เขาจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณยอมรับความรักและวางความกลัวนะคะ คุณสามารถที่จะให้ ความสุขความรักกับผู้คนได้ ให้บทเรียนชีวิตของคุณสอนใจของคนอื่นได้ และอย่าให้ใครเอาความสุขไปจากคุณค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณแสวงหาจากที่ไหนก็ตามอะค่ะ ถ้าหากคุณสามารถผลิตความสุขจากภายในได้ ต่อให้มีหรือไม่มีสิ่งที่คุณแสวงหา คุณก็มีความสุขได้นะ ความสุขของคุณมันง่ายมากเลยค่ะ แค่คุณปล่อยอดีต ที่คุณเคยรู้สึกผิดกับมัน แค่คุณทำความเข้าใจมันใหม่ เรียนรู้ที่จะเอามาเป็นประสบการณ์ชีวิต เอามาทำให้ เป็นประโยชน์กับผู้คน และเอามาสร้างสรรค์อนาคตของคุณใหม่ อดีตของคุณจะไม่ใช่ความผิดพลาดหรือความเสียใจอีกต่อไป มันจะเป็นของขวัญค่ะ ที่ทำให้คุณเติบโต เข้าใจความรักมากขึ้น หยุดวิ่งตามอัตตาของคุณ และปล่อยวางความเสียใจในอดีต คุณจะค้นพบนะคะว่า คุณจะมีความสุข คุณจะมีพลังบวกได้มากขึ้น คุณจะดึงดูดสิ่งที่เป็นพลังงานดีๆเข้ามาหาคุณ โดยที่ไม่ต้องวิ่งหาอีกต่อไป ความรัก ความสำเร็จ ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะ มันมีอยู่กับเราเสมอนะ มันไม่เคยหายไปไหนค่ะ ไม่ว่าคนคนนั้นของคุณจะไปจากคุณแล้ว หรือคุณเลือกผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาด หรืออะไรก็แล้วแต่ในปัจจุบันที่คุณเสียใจอยู่ วางความดราม่าเหล่านั้นลงนะคะ แล้วมองมันให้เป็นค่าประสบการณ์ของชีวิต หลังจากนี้คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น เติบโตมากขึ้น ยอมรับและวางใจจากอดีตได้เร็วขึ้น และคุณจะเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้นำให้คนอื่นที่เคยประสบพบเจอกับปัญหาแบบเดียวกันกับที่คุณเคยผ่านมา ได้ก้าวออกมาจากความทุกข์เหล่านั้น แล้วก็ค้นพบพลังบวกนะคะในจิตวิญญาณภายใน สามารถที่จะฮีลลิ่งตัวเองเพื่อกลับมาสร้างอนาคต หรือทำปัจจุบันของคุณให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นทั้งหมดใน Random นี้ค่ะ แม้มันจะเคยผ่านช่วงเวลาของวันที่คุณผิดหวังเสียใจ พลาดหวัง จากสิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันจะสนองความสุขให้กับคุณได้ แต่วันนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่า ของขวัญที่ซ่อนอยู่ในประสบการณ์เหล่านั้น มันคือการค้นพบความสุขจากภายในด้วยตัวคุณเอง ไม่ใช่สิ่งที่คุณแสวงหา และคุณจะสามารถสร้างความสุข ค้นพบความรักและปาฏิหาริย์ได้ในทุกๆเวลาของชีวิต ความเจ็บปวด หรือปัญหาที่ผ่านมาจะไม่ระคายผิวคุณเลยค่ะ เมื่อคุณมีความหนักแน่น มั่นคงจากภายใน คุณจะวางความกลัว อัตราความลุ่มหลงที่ทำให้คุณปั่นหัวตัวเอง แล้วก็วิ่งวนไปกับความสับสนแบบที่ผ่านมาได้ เพราะว่าคุณเริ่มเข้าใจจากความรู้สึกที่ผ่านมาและประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะว่าหลายๆโจทย์ที่คุณเลือกไปนะมันยังมีบางจุดที่มันยังไม่ใช่แก่นแท้ข้างในของคุณนะ และหลังจากนี้ค่ะ อะไรที่เคยทำให้คุณเลือกผิด ทำให้คุณฟังเสียงคนอื่นมากกว่าเสียงตัวเอง ทำให้คนอื่นเอาความสุขไปจากชีวิตของคุณ ทำให้ความสุขของคุณมันไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ถาวร สิ่งเหล่านั้นมันจะถูกหลอมรวมเป็นการเรียนรู้ และคุณจะก้าวผ่านมันได้ค่ะ คุณจะสามารถค้นพบปาฏิหาริย์จากภายใน การเรียนรู้ชีวิตของคุณจะช่วยให้คุณได้รับของขวัญที่ซ่อนอยู่ คุณจะออกมาจากความยึดมั่นถือมั่น และเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงจากข้างในตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากนี้คุณเติบโตแล้ว คุณยังให้ของขวัญที่คุณได้รับเนี้ยกับผู้คนได้อีกด้วย คุณจะดึงดูดให้ผู้คนได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากวิถีทางของคุณ ไม่ว่าคุณจะไปเป็นโค้ช เป็นครู เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ มันจะไปตอบโจทย์ให้กับผู้คนที่ เขากำลังต้องการคำตอบในสิ่งที่คุณค้นพบนะคะ ดังนั้นอย่ารู้สึกว่ามันคือความผิดพลาดหรือความผิดหวัง ให้รู้สึกว่ามันคือแรงบันดาลใจในการนำมาใช้ประโยชน์นะคะ แล้วคุณจะค้นพบว่าทุกวันที่มันมีความสิ้นหวังรอคุณอยู่เนี่ย คุณค้นพบแสงสว่างจากข้างในได้เสมอ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ Random นี้ดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาก็ตามอะค่ะ หลังจากนี้คุณจะค้นพบปัญญาที่แท้จริง คุณจะค้นพบความสุขที่แท้จริง แล้วคุณจะไม่หวังพึ่งเสียงภายนอก หรือโลกรอบตัว มันจะทำให้คุณกลับเข้ามาทำงานกับภายในตัวตนของคุณ จิตวิญญาณข้างในของคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะรับการโคชชิ่งนะคะ เพื่อเคลียร์พลังงานลบ หรือว่าเสริมสร้างพลังงานบวกจากภายในนะคะ ก็สามารถทักทายตามข้อมูลข้างล่างได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ